สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับ วันนี้วันที่ 11 กรกฎาคม 2568 นะครับ มื้อเช้ากับพา FC พาท่านผู้ชมครับ ไปทำบุญนะครับ อยู่วัดป่าอยู่บ้านนะครับผม ฝนตกพี่น้อง บรรยากาศฝนก็ยังตกปล่อยๆ อยู่นะครับ เอานะครับ พามาหาช่างคม พ่อช่างคมพี่น้องนะครับ พามาให้ย้ำใกล้เข้ามาแล้วนะครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 มาหาพ่อช่างเพิ่นละละ มื้อนี้มาให้เน้นให้ย้ำให้อีกนะครับ โอ้ ฝนตกแต่
ครับ
ตกตั้งเมื่อคืนบ่พ่อช่าง
ครับ
อ้าว สวัสดีครับพ่อช่าง
ครับ สวัสดีครับผม
ท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เดินทาง
สวัสดีค่ะพ่อช่าง
ครับ สวัสดีครับ
เป็นสีเว้าจะตกอีกอยู่ดินี่
ครับ ย่านเบิดมื้ออยู่
ปล่อยๆ อยู่
ครับ
เออ มื้อเช้าตกแฮงบ่มื้อเช้านี่
ก็แฮงเติบอยู่
แฮงอยู่บ่
ครับ
เออ
เพิ่งซาลง
ท่านผู้ชม มื้อนี้บ่ได้ไปหาพ่อช่างเพิ่นอยู่หน้างาน
ครับ หยุดครับมื้อนี้
หยุดจักมื้อจ้ะ
หยุดมื้อนี้ มื้อสุดท้าย
โอ้ หยุดแต่วันที่ใดพ่อช่าง
หยุดแต่มื้อวาน
อ๋อ หยุดสองมื้อ
ครับ
เออ หยุดเข้าพรรษา ท่านผู้ชม พุ้นละ บาดนี้คันได้ไปหาพ่อช่างก็ไปหาอยู่ เออ หน้างาน
ครับ
เออ ช่วงเที่ยง
ครับผม ช่วงเที่ยงแล้วครับ
เออ เอานะครับ มาให้พ่อช่างเพิ่นเน้นย้ำให้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นะครับ มีงวดที่แล้วนะครับ
ครับ
บ่เข้าเนาะพ่อช่างเนาะ
ครับผม
มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชม เอา ฝันดีบ่หรือจังใด บ่ฝันย้ำดิพ่อช่าง
บ่ครับ ฝันก็ฝันแต่ต่องวด
ฝันแต่ต่องวด
ครับ
แล้วก็เพื่อนนะครับ เพิ่นย้ำมาบ่ เพื่อนช่างคม
บ่ครับ เพิ่นก็ย้ำแต่ตัวเก่าละ 17 17 ตัวเก่า
ย้ำแต่ชุดที่ให้ต่องวด
ครับผม
เอา
ของเพิ่นก็บ่เปลี่ยนคือกัน
บ่เปลี่ยน
บ่ครับ
ของพ่อช่างก็บ่เปลี่ยน
บ่ครับผม
<laughs> มั่นใจบ่งวดนี่
ก็วิ่งก็หลุดไปแล้ว ผมว่าต้องกลับคืนมา งวดนี้
นะครับ เพิ่งหลุดเด้อพี่น้องครับ เลขเด่น ครับผม เลขวิ่งพ่อช่าง นะครับ ปีหนึ่งก็จะมีหลุดอยู่พี่น้องนะครับ
ครับผม
มีเข้ามีหลุดแหละนะครับท่านผู้ชม งวดนี้จะเบิ่งไว้ก่อนก็ได้ เอา บาดนี้ไม่พ่อช่างเพิ่นย้ำให้นะครับ นะครับ พ่อช่างคมนะครับท่านผู้ชม ช่างคม
ครับผม
เลขเด่นเลขวิ่งตัวใดล่ะพ่อช่าง เอาย้ำให้เอฟซีเพิ่นแหน่
ครับผม วิ่ง 3 กับ 4 ผมเน้นไปที่ 4
ครับ
ไอ้จับคู่ก็มี 38 39 37
ครับ
48 เอ้ย 47 48 49 เขียนฟ้าวๆ มื้อนั้นมันเลยกลับลำ <laughs> ไอ้
พ่อกูเอ้ย
ผมมักไปที่ 39 กับ 49
เน้น 39 กับ 49 ไปทางไหนล่ะคุณยาย
ครับผม
จะเข้ากันแล้ว
ครับ
ตามสบายโลด
ครับคุณยายครับผม ขอบคุณครับ
ลอตเตอรี่ผมก็หาได้ละ 39
39
ครับผม
เน้น 39
แต่ว่าหาตัวนี้บ่มี
639 สามตัวมีตัวใดแน่พ่อช่าง
ว่ามัน 8 นี่แหละ ถ้าจำบ่ผิด
39 เน้นนี่บ่
ครับผม
639
คนละเล่ม อู้ ถิ่มไว้
บ่เป็นหยังพ่อช่าง
ถิ่มไว้บ้าน
049 นี่เน้นบ่
ตัวนี้ผมก็ชอบคือกัน
เลขฝันนี่ฝันว่าจังใดเลขฝันนี่
ไอ้มีผู้หญิงครับมาเขียนให้ผม
โอ้
25
เขียน 25 ว่ามาให้ไปหา
หา
หาไว้
หาไว้เบิ่งแหน่เด้อว่าซั่น
บ่มักบ่ตัวนี้ 25 นี่
เบิ่งแล้วเมื่อวานบ่มีเลย
เออ
ว่าสิหาไว้จักคู่อยู่
ลอตเตอรี่นะ
ครับ บ่มี
ความฝันที่ฝันต่องวด
ครับผม
ฝันว่าผู้หญิงบอกให้ไปหาซื้อ หาไว้
ครับผม
ตัวใดก็พ่อช่าง
25 ครับ
25
ครับผม
โอ้ มักบ่บัดนี้
ก็มักอยู่ตัวนี้
เออ แต่ว่า บ่เน้นเอา เน้นให้เพิ่นดูนี่ คือเขียนตัวน้อยแท้ล่ะ พี่น้อง เลขฝันก็ได้
เพิ่นก็เห็นอยู่ดอกติ
เออ
ว่าแม่นใหญ่เติบอยู่
ขีดไอ้ฝันในพ่อช่าง
อ๋อ
เออ ธรรมดาเลขฝันเราจะเขียนตัวใหญ่เด้ แต่ว่านี่เราเขียนตัวน้อยๆ พี่น้อง ฝันเลขฝันเม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ผู้ใดอยากได้เลขฝันเนี่ย 25 เม็ดเดียว
ครับผม
แต่ว่าเลขพ่อช่างนี่เลขเด่นเลขวิ่งอ่ะ 3 กับ 4 งวดเนี่ย
ครับผม
เด่นที่ 4
ครับ ผมชอบไปที่ 4
พี่น้อง พ่อช่างเพิ่นก็จะเขียนนี่ให้แน่ สลับให้แน่ บ่ได้เลี่ยงกัน
ครับ
38 39 37 เน้นที่ 39
ครับผม
นะครับ 48 47 49 เน้นที่ 49
ครับ
ถ้าผู้ใดมักหลักสี่ก็ 48 47 49 เลย
ครับผม
นะครับ
งบหน่อยทุนหน่อยก็เท่านี้แหละครับ 39 49
อยากได้น้อยคู่น้อยโตกับ 39 49 แค่นั้น
ครับผม
โอ้
คือที่ตัวที่ผมเจาะโลด
เจาะเลย 39 49 แค่นั้น
ครับ ถ้ามักเด้
มักคักๆ เอาบอกเอฟซีนะ
39 แล้วครับผม 39 กับเลขฝันนี่แหละ
39 กับ 25
ครับผม
39 กับ 25
ครับ
พ่อช่างเพิ่นบอกเลยพี่น้องย้ำให้แล้ว
ถ้าว่า 49 เดินยาก
เอาแต่ว่าหังเลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นไปเด่น 4
เด่น 4
เด่น 4 รอง 3
ครับผม
แต่ว่าตัวจับคู่เพิ่นมักคักๆ คือ 39
ครับ ถ้ามักอีหลีก็ 39 49
อ๋อ
ก็เลขฝันเท่านั้น
พี่น้อง 39 49 เลขฝันคือ 25 เม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
นะครับ แล้วก็เพื่อนช่างคมนะครับ ปานนี้ ให้เพิ่นย้ำให้นำ นี่นะครับ เพิ่นให้เลขวิ่งมา
ครับผม
7 เม็ดเดียว ที่เพิ่นจับคู่ให้มีตัวใดนะพ่อช่าง
70 กับ 71 ครับผม
70 กับ 71
ครับผม
พี่น้อง เพิ่นเน้นคักๆ เม็ดเดียวคือ 71
ครับผม
71 17 กลับตัวด้วยได้อพี่น้องได้อ เพื่อนช่างคมเม็ดเดียวนะครับ นี่
อันนี้เพิ่นก็บ่เปลี่ยนหรอก คือเขา
ถ้าจับพี่น้อง ถ้าเอาเลขวิ่งเพิ่นนะ ไปจับใส่เลขวิ่งพ่อช่างคมนะครับ ก็จะได้ในนี่ครับ 37
47
47 เห็นไหมครับผม นี่นะครับ ถ้าจับใส่กันเนาะพ่อช่างเนาะ
ครับผม
ของเพื่อนช่างคมเน้น 71 ได้อพี่น้องได้ 71 กับ 70
ครับ
ถ้ามักผู้ใดมักสูตรมักเพื่อนช่างคมที่เพิ่นให้มานะครับ 7 คือ 71 กับ 70 สองคู่ เน้นเม็ดเดียวคือ 71
ครับผม
โอ้ เน้นคักๆ เลย
เพิ่นมักเด้ เพิ่นว่า 71 แล้วว่าซั่น
71 มันบ่
พ้อกันอยู่เมื่อวานก็ว่าเปลี่ยนบ่ บ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยน เพราะว่าเมื่อวานผมก็ไปซ่อมรถอยู่ปากทาง
เพิ่นก็ย้ำมา 71 คือเก่า
ครับผม
โอ้ พี่น้อง เอานะครับ งวดนี้ท่านผู้ชมถ้าของสูตรของช่างคมพี่น้อง ถ้าได้หลุด หลุดแค่งวดเท่านั้นละ
ครับผม
ก็จะกลับมาเดินดีได้อพี่น้องเด้อ หลุดเท่ากับว่าหลุดเท่าภาษาเนาะ งวดที่แล้ว
แต่ถ้าบ่มักผมจับคู่ก็หามาใส่ได้ครับผม 3 กับ 4
3 กับ 4 หาเลขติดมาใส่เลย
ครับผม
ถ้าบ่มักเลขติดที่พ่อช่างจับให้
ครับ
พ่อช่างเอา 3 กับ 4 ใส่ 7 8 9 เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
นะครับ พ่อช่างเพิ่นคือเลขเด่นเลขวิ่ง 3 กับ 4 นะครับ เลขติด 7 8 9 เนาะพ่อช่างเนาะ
แต่ว่าผมจับสูงมา ถ้ามักจับต่ำก็เอาเลขต่ำมาใส่ได้ แต่ผมจับสูงอยู่แล้ว มันเป็นวันอังคารเนาะ หรือยังไงนะ
คิดว่ามั่นใจบ่งวดนี้จับคู่นี่
ไม่ มั่นใจอยู่แล้วผม
มั่นใจอยู่แล้วนะ
ครับผม
เซียน
บ่เป็นวันอังคารนี่พ่อ
วันพุธ
วันพุธค่ะ
วันพุธนี่
แม่นค่ะ
วันพุธ ถ้ามักเป๋าก็ 33 44 วันพุธ เท่านั้น
จ้ะ
แต่เบิ้ลเนี่ย แต่เก่ามันอยากเบิ้ลอยู่วันพุธกับวันเสาร์
อันไหนครับผม วันนี้ออกวันพุธ
ครับผม
วันที่ 16 วันพุธ
แต่ว่าผมบ่เขียนลง ถ้ามัก ผู้มักเบิ้ลนะ
แต่ผู้ใดมักเบิ้ลตัวใดล่ะพ่อช่าง
33 กับ 44
อ๋อ ก็คือ
เลขวิ่งผมนี่แหละ
คือมาเลขวิ่งแหละ ครับ ถ้ามา 3 ก็คือ 33
ครับผม
ถ้ามาเบิ้ล 3 เบิ้ล 4 ก็ 44
ครับผม
พ่อช่างเพิ่นว่า
ถ้าเบิ้ลนะ
เออ เอา ฝันพ่อช่างเพิ่นว่าก็ตั้งแต่ต่องวดแล้วพี่น้อง ครับ ฝันผู้หญิงนะครับ มาบอกว่าให้ไปหาซื้อไว้เลย 25 นะครับ เม็ดเดียวพี่น้อง นะครับ ผู้ใดอยากได้ความฝันพ่อช่างเพิ่นคือ 25 เม็ดเดียวนะครับ แล้วก็เลขของพ่อช่างนี่เพิ่นเน้นคือ 39 กับ 49
ครับผม
39 กับ 49 นะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อนะ เพื่อนช่างคมนะครับ
ถ้ามักกะกลับตัวด้วยนะครับ
กลับตัวไว้นำนะพ่อช่าง
ครับ
งวดมาตัวกลับก็มี
ครับผม
พ่อช่างเลขเพื่อนพ่อช่างกับ 71 70 พี่น้องหาลอตเตอรี่ไว้ ผู้ใดมักกะ 71 นะ เป็นแนวทางได้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ บ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อน เบิ่งซื่อๆนี่แหละ
ครับผม
นะครับ ถ้าหลุดงวดหนึ่งแล้วก็จะกลับมา พี่น้องนะครับผม พ่อช่างเพิ่นก็มั่นใจ เน้นคักๆ 39 49 กับ 25
ครับผม
สามตัวมี 639 พี่น้องตัวเน้น 049 ตัวรอง เน้นคักๆคือ 639
ครับ
นะครับ หาลอตเตอรี่ไว้ชุด 3 ตัวนะครับ เผื่อมาเลขท้าย 3 ตัวนะครับ หรือรางวัลใหญ่เนาะพ่อช่างเนาะ
ครับผม
โอ้ มักคักๆคือ 39 นี่แหละ
39
เลขฝันบัดนี้มักอยู่แม่นบ่เลขฝันน่ะ
มัก ผมมักอยู่แล้วเลขฝัน
ตอนมาหาพ่อช่างคมต่องวดพ่อช่างว่าบ่มักปานใดเด้พ่อช่างว่า
เออ เอาบัดนี้
เออ
อันใดมันหายากก็สิไปหา อันมันหาง่ายๆตัว
ถ้าเม็ดเดียวเลขฝันคือ 2552
ครับผม
เอาพี่น้อง พ่อช่างว่าถ้าผู้ใดมักเลขฝันคือ 2552
ครับผม
นับแต่ชุดที่จับคู่ให้เน้น 39 เม็ดเดียวคือ
ครับ
39
ครับผม
ตัวรองคือ 49
ครับ
เอานะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าขอบคุณนะครับ ช่างคม พ่อช่างคมพี่น้อง
ครับผม
นะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งสองทุกท่านนะครับ ให้โชคให้หมานเนาะพ่อช่างเนาะ
ครับผม
เอาพุ้นละ ถ้ามีโอกาส ก่อนออกหรือจังใดพุ้นละจะได้ไปหาพ่อช่างเพิ่นอีกนะครับ <laughs> แต่ว่าพ่อช่างเพิ่นลงให้บ่มีเปลี่ยนแปลง
ครับ
ลงตัวไหนเน้นตัวไหนตัวนั้นเนาะพ่อช่างเนาะ
ครับผม
บ่มีฝันอีก บ่ได้ฝันอีก
บ่ฝันครับ
เอา พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับพ่อช่าง สวัสดีครับ
ครับ